ช่วง Healthy Guru by ยูมิโก
ช่วง Healthy Guru by Yumiko สัปดาห์นี้ติ๊บขอเอาใจสาวๆ ยุค สี่จุดศูนย์ ด้วยเทรนด์แห่งสีสัน Spring Summer สองพันสิบแปด ค่ะ กับ หก สีสัน หก อารมณ์ความรู้สึกรับรองแซ่บแน่ค่ะ
เริ่มกันที่เทรนด์แรกกับ Living Doll เน้นการแต่งหน้าโทนสีพาสเทล แต่งตาให้เป็นสี candy หรือ smoky eye สามเฉดสี เข้ากับปากลุค matte สีพาสเทลเฉดม่วงหม่น เหมาะสำหรับสาวที่ชื่นชอบความสนุกสนาน สอง Electric Dream เน้นเผยผิวฉ่ำที่ดูแวววาวเป็นประกาย ด้วยการลงรองพื้นและคอนซีลเลอร์เนื้อเจล เพิ่มลูกเล่นด้วยการแต่งตาสามเฉดสี รับกับปากสีนีออนซ้อนเป็น layer ให้ดูเป็น multitone พร้อมเติม highlighter metallic ตามแนวโหนกแก้มจนถึงขมับ สาม Rustic Root ลงรองพื้นเนื้อ liquid และใช้คอนซีลเลอร์สูตร oil free ที่มี pigment สะท้อนแสง พร้อมปาดไฮไลท์สีบรอนซ์บริเวณโหนกแก้ม แต่งตาสีเหลืองอำพัน ใช้ลิปสติกสีแดงเนื้อครีม ทาริมฝีปากให้ดูอวบอิ่ม และลง blusher สีแดงชมพูเนื้อครีม วนไปบริเวณแก้ม สี่ Playful Rebel เน้นการลงแป้งเพียงเล็กน้อย เติม blusher เนื้อครีมเฉดสีกุหลาบบนโหนกแก้ม ปาดเปลือกตาเป็นชั้นด้วยสีน้ำเงิน ฟ้า และแดง ทาปากให้ดูโดดเด่นด้วยลิปสติกสีแดงม่วง เนื้อกึ่ง matte ตัดเส้นหยักบนขอบปากด้วยสีทอง metallic ห้า Sensual Desires แต่งเปลือกตาด้วยสีเขียว olive ให้เป็น smoky eye และเติม glitter ในเฉดสีเดียวกัน จากนั้นเขียนขอบปากด้วยสีแดงก่ำเนื้อ matte และทาลิปสติกเนื้อปาล์มในเฉดสีเดียวกันทั่วทั้งริมฝีปาก contour โหนกแก้ม ขับโครงหน้าให้ดูชัด และดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ด้วยไฮไลท์ที่เข้มกว่าสีผิวจริงหนึ่งเฉด หก Sensitive Heroine ลงรองพื้นที่เฉดเสมอกับสีผิว เติมไฮไลท์สี rose gold เนื้อ shimmer ใต้โหนกแก้มเพื่อให้ดูสดใส ปาดอายแชโดว์เนื้อครีม เพื่อให้ดูมีลูกเล่น และทาลิปสติกสีชมพูระเรื่อให้ดูบางเบา และใช้ gloss ในเฉดเดียวกัน ทาทับลงไปให้หนาและดูฉ่ำวาว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ หก เทรนด์แต่งหน้ารับซัมเมอร์นี้ ยังไงก็ขอให้เลือกการแต่งหน้าให้เหมาะกับตัวเองนะคะ และที่สำคัญเราควรเลือกเครื่องสำอางที่เน้นการปกป้องและบำรุงไปในตัวด้วยค่ะ อย่างวิตามิน อี สารสกัดจากอัลมอนด์ แมกนีเซียม สเตียรัต ช่วยแป้งติดทนนาน เกาลีน ดูดซับความมันบนใบหน้า ไทเทเนียมไดออกไซด์ ซิงค์ไดออกไซด์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดค่ะดังนั้นเราควรเลือกเครื่องสำอางที่มีคุณภาพสามารถตรวจสอบแหล่งผลิตได้ และอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะคะ คุณจะได้สวยอย่างมั่นใจและปลอดภัยค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ยูมิโก สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคแห่งเกาหลี เคล็ดลับสุขภาพดี ผิวขาวใส โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สอง สาม เก้า ห้า